วันนี้ก็อยู่ที่ไซต์นะครับที่จุดที่เจอ ผู้เสียชีวิตเยอะเมื่อวานนะเมื่อวานสรุปน่าจะเจอ14หรือ15รายเนี่ยเดี๋ยว confirm อีกทีนึง แต่เมื่อเช้านี้ฝนตกนะก็ เลยฝ่ายค้นหาเลยยังไม่ได้เข้ามาก็ยังเงียบ มาเจอกระรอกเผือกก็แปลกมากเลย กระรอกมาทำไมในไซต์นี่แปลกดีนะ งงเลย จะมาอยู่ทำไมเนี่ยเหล็กปกติเราจะเห็นกระรอกตามต้นไม้นะวันนี้เจอกระรอกเผือก อยู่ตรงจุดที่เราเจอ ร่างผู้เสียชีวิตเยอะ กระรอกใครนี่ วันนี้ตอนเช้าก็ยังไม่ได้ ฝ่ายค้นหายังไม่ได้เข้ามานะ ให้ดูดิกระรอกเขาจะเข้าไปทำอะไร แปลกดี แต่ปกติเราเจอแต่หมากับแมวแต่เราไม่เจอ จะไปเกาะเหล็กทำไม แปลก น่ารักดีเหมือนกันนะ เจอกระรอกอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง ก็เมื่อคืนก็ เช้ามายังไม่เจอใครแล้วว่าคนยังไม่ได้เข้ามาเขาไม่ให้เข้าเพราะว่าฝนมันตกเมื่อกี้แต่ว่า เดี๋ยวคงเข้ามากันก็วันนี้คงจะลุยต่อฮะวันนี้คงต้องได้เพิ่ม เพราะวันนี้ก็มีการเกลี่ยพื้นที่เยอะขึ้นนะ อันนี้แปลกดีนะ มันกระรอกหรือมันอะไรก็อย่างหรือหลุดมาจากจตุจักรหรือหลุดมาจากร้านขายกระรอกแถวนี้ แปลกดีกระรอกเผือกป่ะ มันกระรอกหรือมันอะไรเนี่ย นอกจากกระรอกจับเลย มาจับเองแล้วกันใครบอกให้จับเนี่ย เข้ามาทำไม มีเพื่อนเป็นกระรอกหนึ่งตัวอยู่ในไซต์ไม่มีใครตอนนี้ ก็คงคืนคงดึกกันเยอะฮะผมกลับไปมาสัก4 ทุ่มกว่า เช้าก็ออกไปวิ่งมาฝนตกปล่อยๆนะแล้วก็รีบออกมาตอนเช้า ก็เดี๋ยวคงลุยกันต่อแต่เมื่อเช้าก็ฝนตกที่ไซต์บ้างสักตี 5เขาก็เลยยังไม่ให้คนเข้ามานะ อ่ะดีแล้วกระรอกมานำทางเพื่อนๆกลับบ้านนะ หรือใครเลี้ยงไว้เปล่าเนี่ย อันนี้มันเรียกหมานะกิ๊กกิ๊กกิ๊กอย่างเงี้ย แปลกดีเว้ย อ่ะเดี๋ยวมาดูใหม่ก็สภาพก็โอเคนะครับก็กวาดพื้นที่ได้เยอะขึ้นนะจุดที่เจอ ก็เดี๋ยวคงวันนี้คงลุยกันต่อน่าจะเจอครบ ก็ผมว่าเหลือน้อยกว่าหลักสิบนะน่าจะเหลือ8 หรือ 9 รายตามรายชื่อนะ ก็ผมคิดว่า2-3 วันนี้ก็น่าจะ ใกล้ความจริงเข้าไปนะ จะลอกเข้ามาหาใคร แปลกดี เขาว่าอยู่แถวนี้มั้ง ผมเข้ามาเที่ยวเล่น ไฟก็ยังเงียบอยู่นะฮะก็เมื่อคืนคงลุยกันดึกเนี่ย ก็เมื่อวานเข้าใจพบนะ14 หรือ 15 ร่างนี่แหละนะเพราะว่าช่วงหลังอาจจะเป็นเศษชิ้นส่วนก็ยังไม่รู้ประกอบได้ครบเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวคงรอพิสูจน์หลักฐานอีกทีนึง นะแต่ก็ใกล้ความจริงละจุดนี้ที่เป็นโพรงนะที่เราเห็น เป็นทางหนีไฟ ซึ่งเข้าใจว่าเท่าที่ พี่ใหญ่บอกก็คือว่าเขาหนีลงมาแล้วก็มันเป็นประตูมันเล็กมันก็เลยออกันอยู่ที่ประตูออกกันไม่ได้ คนที่รอดไปก่อนก็บอกว่ามีคนตามมาแต่ว่าตึกมันถล่มลงมาก่อนก็ทำให้เขาอยู่ตรงนี้กันเยอะนะ ก็เลยที่เราเจอกันนะ นะตรงนี้ก็ตรงนี้วันนี้คงเน้นตรงนี้แหละตรงจุดนี้ที่เป็นหน้าต่างตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าตรงนี้คือประตูส่วนของทางหนีไฟ นะที่คนหนีออกมาแล้วก็มันอาจจะเป็น เหมือนกับบันไดมันใหญ่แต่ประตูที่ออกมันแคบมันก็เลยทำให้ออกันอยู่ ครับ เช้าก็เจอดอยทิเบตแต่เขาบอกยังไม่ได้เข้าเพราะว่าฝนตกก็เลยไม่ให้ดอยทิเบตกับทีมงานของร่วมกตัญญูก็รออยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะเจอดอยทิเบตตอนเช้านะเขาจะเข้าช่วงเช้ามืดแล้วก็เข้าไปช่วยเสิร์ชให้อะไรอย่างเงี้ยนะ ของใครหลุดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเลย แต่เราไม่เคยเห็นนะมาทุกวันก็ไม่เคยเห็นกันกระรอกตัวนี้มันกระรอกป่ะหรือมันกระแต มันแยกไงใครแยกเป็นป่ะ เมื่อคืนก็มีพระมาสวดให้มีทำพิธีมีพระจากวัดโพท่านมาให้ทุกวันนะ ท่านก็จะมานั่งแผ่เมตตาให้แถวๆนี้ด้านนี้ แล้วเมื่อวานก็ไม่ทำพิธีอะไร เดี๋ยวไปดูดิน้องยังอยู่ไหมน้องกระรอก มาเป็นเพื่อนเราตอนเช้า เฮ้ยแกก็ยังยืนอยู่เฉยๆเว้ยเฮ้ยนั่งอยู่เฉยๆดูที่จะกลัวเราไหมเนี่ย มาทำไมน้อยกระรอกน้อย มีเลขไหมอ่ะ ไม่มีหรอกวันนี้ เหมือนตัวพิกาจูเหมือนนี้ เหลืออีกประมาณ8 หรือ 9ครับ ทำอะไรเนี่ย ตลกดีอยู่ เราไม่ค่อยเห็นกระรอกอยู่ท่ามกลางกองเหล็กนะเราจะเห็นอยู่ต้นไม้ ปีนต้นไม้แต่นี่มาทำไม แล้วก็ยืนนั่งยืนนิ่งๆด้วย หิวข้าวอ่ะ แปลกมาก ต้องไปถามทหารแถวนี้เพราะเขาเฝ้าแถวนี้อยู่ก็อาจจะเจอบ่อยก็ได้ เรามาเป็นช่วงเวลาเราอาจจะ เดี๋ยวเขามาชี้เป้าให้เรา หรือว่าตรงจุดนี้นะ เดี๋ยวให้คนรื้อจุดนี้หน่อย กระรอกน้อย จะเป็นเรื่องที่ไม่คิดว่าจะเจอที่ไทยนะ อ่ะแต่ผมว่าวันสองวันนี่แหละ รู้เรื่อง วันสองวันนะ เมื่อวานที่ถ้าเกิดดูไลฟ์ที่ผมก็เห็นว่าตอนที่เรานำร่างออกไปเนี่ยก็จะมีพวก ทางอาสามูลที่ต่างๆก็มาช่วยกันนำร่างออกผมว่าก็เป็นเรื่อง ให้เกียรติกันนะแล้วก็ทุกคนก็อยากจะมีส่วนร่วมในการพา เพื่อนๆ กลับบ้านนะ ก็จะช่วยกันถือกับออกไปผมว่าก็เป็น แล้วก็แสดงความสามัคคีของทุกหน่วยงานที่ร่วมมือกันไม่มีแบบต้องแยกเป็นมูลที่ไหนทุกคนก็ร่วมมือเป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้าเราครบเราหาร่างครบเมื่อไหร่เราก็จะออกนะ เราก็จะส่งพื้นที่ต่อคืนให้กับเจ้าของตึกเขา ไปรับผิดชอบกันต่อไป หน้าที่เราที่อยู่วันนี้เพราะว่าเรามีร่างผู้เสียชีวิต ผู้ที่ติดค้างอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้ครบเราก็จะไปละ หน่วยก็จะถอนก็จะคืนพื้นที่ให้กับ ทางสตง.ต่อไปนะก็ไปดำเนินการต่อว่าจะทำไงทางกฎหมายต่อไป เพราะเราคงไม่มีหน้าที่จะรื้อตึกให้เขาจนหมดหรอก ที่ทำอยู่วันนี้ก็เพื่อหา ผู้ที่ติดค้างนะ แต่ว่าถ้าเกิดเรียบร้อยเสร็จก็ต้องส่งคืน คราวนี้ก็ตามสบายแล้วนะ ก็หน้าที่เราคือเอาร่าง ก็ถือเป็นภัยพิบัตินะที่ต้องช่วยเหลือคน แต่ถ้าเกิดคนออกครบก็ คืนพื้นที่ครับ ส่วนจะทำยังไงตึกจะทำไงก็เป็นเรื่องของเจ้าของตึกเขาอะ เพราะเราก็ไม่ได้ ไปมีอำนาจตรงนั้นนะ เฮ้ย กระรอกน้อยก็ยังไม่ไปเว้ยกระรอกน้อยมารอใครเนี่ย แปลกดีนะกระรอกน้อย ก็ดูเชื่องดีเนี่ยมองหน้าอีกเอา หน้าตามอมแมมนิดหน่อย ก็จะมาหาอะไรกินอย่างนี้มันไม่มีอะไรให้มาหากินนะ เชื่องดี มาใหม่ลูกนะ มารอใครนี่ ดี มาชี้เป้าเหรออ้าวเดี๋ยวดูตรงนี้ดิเดี๋ยวอาจจะมาชี้เป้าให้เรานะเดี๋ยวบอกพี่ใหญ่ว่าลุยตรงนี้หน่อยดิ แต่ก็โซนนี้แหละโซนที่เราเจอร่างเยอะเมื่อวานนะ ใช่ตลาดจตุจักรเยอะแยะแต่ว่าในไซต์มันไม่ค่อย แปลกไงว่ามันมาได้ไงเพราะว่ามันไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไร หลุดมาเหรอ ไม่รู้ หรือคนงานเลี้ยงไว้ไม่รู้ไงมา ก็เดี๋ยว มาชี้เป้า โอเคครับก็ เช้านี้คงลุยต่อนะไม่มีผลนะไม่น่าจะไม่มีนี่แห้งละแล้วก็ เดี๋ยวคงให้คนเข้ามาเสิร์ชต่อ ก็ผมว่าวันนี้ก็น่าจะมีความก้าวหน้าที่ดี นะ ก็ฝากพวกเราส่งกำลังใจมาให้ทีมงานด้วยนะ วันนี้เงียบเลยนะ ทีมไม่ได้เข้าเช้านี้ เข้ามากี่โมงเข้าเวรกี่โมงนี่น้อง เพิ่งเข้ามาเหรอ ขอบคุณนะ จะไปเยี่ยมทีมตรงนี้หน่อย เป็นไงบ้างเรียบร้อยดีนะ วันนี้ไม่ได้เข้านะ สวัสดีครับ ต้มไข่พะโล้ไปแล้วเหรอ ฮะไข่ลูกเขยโห วันนี้ก้าวหน้าเว้ย ไหนดูที่ไข่ลูกเขยทำไงวะ
มีต้มน้ำมะขามเปรี้ยวก่อนครับ
โอ้โห วันนี้อีกระดับหนึ่งนะ จะรอดไหมเนี่ย
ได้ครับอาจารย์
มันต้องทอดไข่ก่อนป่ะ
ใช่เดี๋ยวทอดแช่ต้มน้ำระหว่างรอแกะไข่ครับแล้วก็
เอามาจากไหนไข่เนี่ย
ไข่ต้มที่ว่า
เขาแจกมา
ใช่ครับที่เขาแจกมา
โอ้โหนี่ทหารช่างเรา วันนี้โหหอมเว้ยใช้อะไรน้ำมะขามเปียกเหรอ
น้ำมะขามเปียก
เคี่ยวแล้วมีหอมป่ะ
กับมีครับมีหอมเจียวกับ
ที่มาอยู่ที่นู่นอยู่ที่นู่นทำกับข้าวบ่อยเหรอ
ไม่บ่อยครับแต่ก็
ลองทำดู
ทำได้ก็ทำได้
นี่พี่ทหารแล้วก็นอนพักผ่อนนะ ก็นอนเท่าที่มีอ่ะ นอนบนกระดาน กลัวน้ำท่วมเหมือนเนี่ยสวัสดีครับ
มัน นอนพร้อมรอเวลาออก
นี่ไงทุกคนเนี่ย ก็เนี่ยท่านหัวหน้าพักอยู่นี่หัวหน้านี่เขายศอะไรเนี่ย
ร้อยโทครับ
ร้อยโทนะนี่ท่านเป็นในร้อยก็ต้องมา อยู่นอนอย่างนี้ครับเป็นกำลังใจทุกคนนะ กินข้าวต้มเหรอสวัสดีครับ วันนี้ลุยเต็มที่นะ เรียบร้อยนะสวัสดี นี่นอนแบบ วันนี้ยังไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยวออกนะ คนนี้เก่งมากขอบคุณมากนะ เรียบร้อย ทิชชู่อีกแล้วเมื่อวานก็หยิบไปตั้งเยอะ นี่อะไรทิชชู่เปียก
ที่เอามาใช้
อ๋อ
เบิกเต็ง
เอา
ก็แรกมา
เมื่อคืนก็มีทำพิธีกัน ไม่ต้องห่วงหรอกรับรองแมคโครคงไม่เหยียบหรอกผมว่ามันก็แมคโครมามันก็กระโดดหนีแล้ว เป็นไงวันนี้ลุยนะเว้ย เต็มที่นะ นี่เมื่อวานดอยทิเบตเขาก็ให้พยานมานี่ แต่กี่โมงไข่ลูกเขย เดี๋ยวจะแวะมาชิมหน่อยเว้ย
9 โมงครับอาจารย์
แล้วทอดกระทะไหนเนี่ยมีกระทะทอดเหรอ
หม้อครับ
ใช้หม้อทอด โอ้โห จะได้กินไหมวันนี้ไข่ลูกเขย
ลาบไข่ต้มเลยอาจารย์
อะอะไรนะ
แต่ลาบไข่ต้มก็จะทำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไข่ต้มมัน <laughs> เบสิกไปต้องกินไข่ลูกเขยด้วยเดี๋ยวจะแวะมาดูนะเว้ย เฮ้ยมันมีกระรอกเผือกอยู่ตัวอ่ะมันมาบ่อยปะ เคยเห็นไหม มันมีกระรอกเผือกอยู่ข้างในตัว
เมื่อกี้เห็นเขาวิทยุไลฟ์สดกันอยู่ครับใน
ผมอะไรผมไล่ไง
เห็นว่ามันไม่ดิ้นไม่อะไร
เคยเจอไหม
คุ้นๆว่าไงครับ
ไม่เคยเจอมันคงคุ้นคนมั้ง
มันจะเป็นกระรอกเลี้ยงครับไหน
แต่ว่ามันมาทำไมอยู่ในกลางไซต์ปะแปลก นี่เมื่อวานนี้ดอยทิเบตก็ให้พยานมาเขาบอกให้พยานสีเขียวดอยทิเบต ที่ช่วยเรานะ สวัสดีครับ พยาน เป็นพยานของวัดพระพุทธชินราชมั้ง ที่ เขาบอกให้มาเพราะสีเขียวมันกทมเราก็เลยพกติดตัวไว้ก็ดีดอยทิเบตที่อยู่ นี่ เขาอุตส่าห์เลือกมาให้เราเลยนะว่าเป็นสีกทมก็เราก็พกติดตัวไว้ของวัดพระศรีรัตน มหาธาตุวรวิหารที่พิษณุโลก อ่ะดีเลยก็ทำให้เราอุ่นใจขึ้นนะ ดีครับ มาดีละก็เป็น เรื่องทำให้ สบายใจขึ้น โอเคไป เดี๋ยวไปดูกระรอกที่ยังอยู่ไหมเนี่ย แต่วันนี้คงอยู่เพราะไม่มีคนไง เห็นไหมกระรอก ยังอยู่นะ ฮะ ใช่ไหม ตรงจุดที่เจอศพนะ
ตรงนั้นแหละ
หมายเจอนั้นน่ะเดินมามันก็ไปคุยตรงนั้นนะ
เหรอ
แล้วเมื่อเช้าก็เจองูเหลือมอีก
ฮะตรงไหน
ข้างกำแพงเราเนี่ย
ตัวใหญ่ไหม
3 เมตรได้ครับ
เฮ้ยแล้วจับไปยัง
ปล่อยไปคืนธรรมชาติครับ
มันเข้าไปในรูอ่ะ
เหรอ
เข้าไปอยู่ในช่อง
โอ้นี่รวมเลยมาหลายอย่างเลย เฮ้ยไอ้กระรอกไม่ไปเว้ย นี่แปลกดี วันนี้มีไข่ลูกเขยเว้ย แล้วเมื่อก่อนเราทักไงไข่พะโล้นี่ถือว่า basic ไข่ลูกเขยนี่มัน advance อีกขั้นหนึ่งนะ เพราะไข่มันต้องทอดมันต้องมีอะไร ไข่พะโล้ที่แต่ก่อนอยู่เรียนอยู่ต่างประเทศก็ยังทำกินนะง่ายๆมีผงพะโล้ให้อะต้มทีแบบ20 ฟองกินเป็นอาทิตย์เลย เอาไข่พะโล้ใส่ข้าวสวยแล้วเอาน้ำพริกเผาราด เฮ้ย มารอใครไว้เนี่ยกระรอกน้อย มาเดี๋ยวไปแล้วลูกไปด้วยกันไหม ไว้ลูกมันจะรู้จักกันแหละ มีคนเป็นห่วงว่าจะโดนรถแบ็คโฮทับเหรอไม่โดนมั้ง ก็เชื่องดีนะเนี่ย เฮ้ยอย่าไปไหนไกลนะ อยู่ตรงนี้ยาวๆเลย อยู่มาตั้ง10 นาทีแล้วอ้าวไปไหนลูก จะพาเราไปไหนไหมเนี่ย ลงไปข้างล่าง อ่ะเดี๋ยวมันรถเสียงดังมันคงหนีไปเองนะ แต่จุดนี้เดี๋ยวต้องบอกพี่ใหญ่มาช่วยดูหน่อย โอเค วันนี้ก็ดี เจอทั้งงูเหลือม เจอทั้งกระรอก แต่งูเหลือมผมไม่ได้เจอนะ ทีมงานเขาเจอ นะจะปล่อยน้องไป โอเค เดี๋ยวเข้าไปทำงานก่อนเดี๋ยวก็สายๆเข้ามา ตามงานอีกทีนะ เรียบร้อยนะ
ครับ
เงียบเลยวันนี้
เงียบครับเพราะว่าขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้เปียกกันเหรอ
ฝนตกครับตอน
ลื่นใช่ไหม
ตี 5ครับ
เขาก็เพื่อความปลอดภัยอ่ะเมื่อเช้าก็ โอเค วันนี้เราลุยต่อก็มาอัปเดตเลยครับพวกเรา ตอนแรกนึกว่าจะมีคนไปหาแต่ว่าเขาเรื่องความปลอดภัยนะเรื่องฝนตกก็เลยหยุด ก็ดีเมื่อวานก็หยุดแต่ว่า อาจจะทำให้ พอมาค้นมีพลังก็เลยค้นได้เยอะด้วยไม่แน่เป็น strategy ใหม่ ฝนตกช่วงเช้าก็หยุดก่อนแล้วก็ พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็มาลุยกันต่อสายๆ พี่ทหารช่างก็พร้อมแล้วเพราะว่าเขามาตอนเช้าตลอด โอเคครับงั้นเดี๋ยวเข้าไปทำงานที่ตอนนี้ไปที่ดินแดงนะมีประชุม แต่เช้าเหมือนกัน โอเค อ่ะ น่าจะจบได้ในเร็ววันนี้แล้วเพราะว่าเราใกล้จะครบทุกคนแล้วนะครับ สวัสดีเป็นไงบ้างพี่ เรียบร้อยนะ วันนี้ลุยเต็มที่นะ เมื่อวานได้เยอะเลยขอบคุณมาก นี่ทีมงานอะไรขับรถแบ็คโฮเหรอ ขับโซนไหนนี่
ผมขับหมายเลขหนึ่งครับ
ขับเลยนะ
ขับหมายเลขหนึ่ง
โอ้ขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณนะนี่ราชบุรีเหรอ
ครับผมราชบุรี
ขอบคุณนะแล้วพักที่ไหนกันนะ พักที่นี่หรือพักที่ปตอ
ตู้เหลืองนี่ครับ
อ๋อพักที่ตู้นะ
ตู้เหลืองกับอยู่ปตอครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับทุกคน
ขออนุญาตถ่ายรูปนะ
ได้เลยครับ มากี่วันเลยเนี่ย
ผมมาตั้งแต่วันแรก
มาแต่วันแรกเลยเหรอไม่ได้กลับบ้านเลยเหรอ แล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ สกลนครครับ
อ๋ออยู่สกลนคร
พี่อยู่ไหนวะ
แต่ประจำอยู่ที่ราชบุรี
ครับ
ขับรถเบอร์อะไรนะ
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งนะ
ครับ
ได้ เอาเลยครับมา
เอามา นี่ขับรถเบอร์อะไร
เป็นช่างครับ
เอาเป็นช่างเหรอ ขอบคุณมากนะ มาตั้งแต่วันแรกวันเนี้ย
พี่คบกับผมก็เอามั่งดิ
ครับมา เวียนรอบ
อ๋อขอบคุณมากเลยมาแล้วคนนี้ทำอะไร
ผมขับแมคโครเอ้ยขับ10 ล้อครับเบอร์ 4ครับ
10 ล้อกี่เที่ยวอ่ะเมื่อวาน
เมื่อวานผมขับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากสวัสดีครับพร้อมนะ ลุย หันช่างเข้ามาแต่เช้าเดี๋ยวเขาจะมีรวมพลกันนะ โอเคให้ผมไปทำงานก่อนก็อัปเดตสถานการณ์นะ รถก็เล่าน้อยไม่รู้กันเดี๋ยวหาถามฝากคนดูหน่อยไปไหน โอเคครับสวัสดีทุกคนนะ